สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกียวรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคัน Toyota Hilux Tiger ห้า แอล มาดูกันครับ คันนี้ได้เกียร์ โฟร์ wheel ตัวรถได้เดิมนะครับ ภายในก็เดิมๆ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ได้หน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้เลยครับ ตัวแรกคานเดิมนะครับน็อตแก้มซ้ายขวาไม่ขยับ อ่าน็อตไม่ขยับแผ่นเพจเดิม สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ น็อตฝั่งซ้ายก็ไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิม ครับตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องเดิมๆครับเครื่อง สามพันห้า แอล ดูตัวรถเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ พาไปชม การทดสอบ ระบบเกียร์ โฟร์ wheel กันนะครับ ไปเลยครับ